ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆคน วันนี้มาบอกกล่าวถึงผู้ที่นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วประสบผลสำเร็จ ตอบคำถามใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เม้นลงไป ว่า เอฟ ซี ที่โคราชเนี่ยนะ เพิ่นได้คอมเมนต์มาว่า หลังจากที่ได้ฟังคลิปหลวงพ่อไปแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ มีสติอยู่กับปัจจุบันเห็นความคิดเกิดตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง เย็นนะเขาเป็นคนขับรถเขาเป็นคนขับรถอยู่ที่โคราช ก็เลยนำมาบอกขับรถแต่ก่อนนี้นะ เอฟ ซี นี่ เขาเป็นคนใจร้อนนะเขาเป็นคนใจร้อนนะ ถ้ามีใครมาว่าให้สักหน่อยคือระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะ <laughs> คือระงับอารมณ์ไม่อยู่นะแสดงออกทันทีเลย หลังจากที่มาฟังเทศน์หลวงพ่อแล้วแต่ละคลิปแต่คลิปนำไปประพฤติปฏิบัติ ผลเกิดขึ้นมาคือ ทำให้เขาจิตใจเย็นลงนะเย็นลงได้มากเลยแต่ก่อนนี้จะเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ใครพูดออกมาอะไรนี่คือ อารมณ์ขึ้นทันทีแต่ตอนนี้เห็น ว่ามันเย็นลงแล้ว เขาก็เลยเขียนมาบอกหลวงพ่อว่าถูกแล้วใช่ไหมหลวงพ่อว่าถูกอย่างยิ่ง ขออนุโมทนา เอฟ ซี ที่โคราชนะขอแสดงความยินดี นั่นคือ คุณเริ่มเข้าใจถึง ธรรมชาติของความคิดที่ไม่มีเราแล้วคุณเริ่มไปถูกแล้ว ต่อไปก็จะดำเนินไปทั้งหน้าด้วยความไม่ติดขัดข้องคา จะดำเนินทางงานที่ถูกต้องต่อไปนี่แหละเขาเรียกว่า คนเรานะ สามารถปรับเปลี่ยนทัศนวิสัยของตัวเองได้ให้เป็นคนได้ หลังจากที่มันร้อนๆมาก็ทำให้มันเย็นได้เหมือนกันโดยมีสติ เห็นความคิดเกิดดับอยู่ตลอดเวลาในปัจจุบันธรรมที่เราทำงานเรามีสติทำมันคิดอะไรขึ้นมาก็รู้ตามมันตลอดไม่ลงรายละเอียดว่าเป็นเราเนี่ยเห็นไหม อย่างนี้เราถูกต้องที่สุดเลยหลวงพ่อบอกขออนุโมทนา เอฟ ซี ที่อยู่โคราชเด้อ ท่านเกิดมาประสบผลสำเร็จแล้วไม่เสียชาติที่เกิดเป็นคนแล้วนะหลวงพ่อยินดี นี่แหละคำสอนนะถ้านำไปประพฤติปฏิบัติไม่ต่อต้านนะ ผลเกิดทันทีเลยจากใจดวงที่เรากำลังพามันออกจากวัฏฏะสงสารนี้ เราทำมาหากินแต่ละวันเราก็ทุกข์ก็ยังลำบากแล้ว ถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวมันยิ่งเยอะเลยนะต้องเลี้ยงภรรยาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงดูบุตรธิดานะเราต้องเป็นทางเช้าหน้าที่ต้องระวังตัวเองนะต้องเป็นคนใจเย็นหนึ่งละต้องเป็นคนไม่ใจร้อนหนึ่งละ ต้องเป็นคนที่ว่า รอบคอบและดีและประเสริฐเพื่อนในที่ร่วมงานนะเขาจึงจะรักเมื่อเราเปลี่ยนนิสัยได้ คนก็จะกลับมารักเราคนก็จะกลับมาดีกับเราแต่ถ้าเราทำนิสัยเหมือนเดิมใครก็ไม่อยากคบเพราะอารมณ์ของเรามันร้าย ไม่มีใครอยากคบเพราะเราร้อนไงเมื่อเราเป็นไฟใครจะเข้าใกล้ไฟ ไม่ใช่ฤดูหนาวนะคุณโยมเขาหนาวแล้วเขาจะไปผิงไฟนะไฟในใจของคนนี่ไม่มีใครกล้าจะเข้าใกล้แต่ไฟในธรรมชาติเนี่ยเออมีคนเข้าใกล้อยู่ตลอดเวลาเพราะมันอบอุ่นถ้าเราไปฝิงนะนี่แหละเขาถึงว่า อะไรก็ตามแต่นะเราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้สมมติแล้วก็แล้วกันหลวงพ่อจะสมมติว่า กระดาษนี่คือหัวใจของเรา ส่วนความคิดนี่คือปากกานะ เมื่อความคิดมันคิดขึ้นไปมันก็จะบรรยายเรื่องราวลงไปในกระดาษคือหัวใจ นะเขียนทุกเรื่องลงไปในหัวใจไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีไม่ว่าเรื่องงามเรื่องไม่งาม มันจะเขียนลงไป ให้เราได้รับรู้ทุกเรื่องราวที่เขาเขียนลงมา วันนั้นเราไปถูกเขาด่า นะเขาด่าว่าเราเป็นคนไม่ดีว่าเราทำงานบกพร่องเขาด่าเราแต่มองดีๆสิ เขาด่าเราน่ะมันไม่ใช่นะ เขาน่ะไม่ได้ด่าเราแต่เราเอาความรู้สึกไปใส่เขาเหมือนกับเราโดนด่า <laughs> เมื่อเราถูกเขาด่าเมื่อเราโดนด่าอย่างนี้เพราะเราไปเปิดภาชนะรับเขา เรารับฟังแต่เราไม่รับทุกข์กับสิ่งที่เขาพูดเข้าใจหรือเปล่า เรารับฟังแต่เราไม่รับทุกข์จากสิ่งที่เขาพูดมา ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเรื่องตำหนิในการทำงานอะไรนี่เรารับมาพิจารณาฟังแล้วแก้ไขตัวเองแต่เราจะไม่ทุกข์กับการที่เขาด่าเขาว่าเรานะ อย่างนี้จึงจะถูกต้องนี่อย่างนี้ดีอย่างมากๆเลยหลวงพ่อจึงสมมติเรื่องว่า กระดาษคือหัวใจใครจะเขียนเรื่องอะไรลงไปให้มันเขียนไป แต่มันเป็นแค่กระดาษรับรู้ความรู้สึกอย่างเดียวอย่าให้มันซึมลงไปผ่านในเนื้อของกระดาษ นะให้เป็นแค่รอยแค่นั้นมันก็จบแล้วความทุกข์ก็ไม่บังเกิดจะคิดเรื่องอะไรมันก็ไม่บังเกิด เพราะว่าเราไม่สนใจสิ่งที่เขาคิดถึงที่เขาด่าอย่างหลวงพ่อไลฟ์สดเมื่อคืนนี้มีคนมาด่าหลวงพ่อมันมีคอมเมนต์หนึ่งทำไมหลวงพ่อไม่โกรธ เพราะหลวงพ่อบอกว่าคนที่ด่าหลวงพ่อมาคนที่คอมเมนต์หลวงพ่อมา เขากำลังด่าตัวเขาเองอยู่เขาไม่รู้ตัวเหรอ เขากำลังด่าตัวเขาอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะจากคำแรกที่เขาด่าเขารู้ก่อนใคร เขารู้ว่าหลวงพ่อเป็นพระไม่ดี มานั่งพูดนั่งไล่อยู่อย่างนี้ได้ยังไงมันไม่มีประโยชน์เขาด่าตัวเขาแล้ว เขาจะด่ายังไงเขาจะว่ายังไงหลวงพ่อไม่รับสิ่งที่เขาด่ามาเพราะหลวงพ่อเป็นเพียงแค่กระดาษที่ไร้ความรู้สึก เพียงแต่รับรู้ได้ว่าเขาด่ามาแค่นั้นหลวงพ่อก็ปล่อย แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นน่ะหลวงพ่อไม่รับนะเอ้า ถึงคนจะด่าหลวงพ่อทั้งโลก หลวงพ่อก็ไม่รับแต่ว่ากรรมจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์นั้นจากคนที่คิดไม่ดีกับหลวงพ่อ คนที่มาด่าหลวงพ่อรับรองผลได้เห็นทันตา ไม่ไวก็ช้าสำหรับคนที่สร้างกรรม เขาเรียกว่าสร้างกรรมทางด้านความคิดนะ ถ้าคิดไม่ดีต่อไปชาติหน้าอาจจะพิการทางด้านสมองก็ได้ เพราะพระพุทธองค์ท่านบอกว่าให้คิดดีทำดี ยมพบาลให้คุณมาเกิดเพื่อนก็บอกว่าให้คิดดีทำดีนะ อืมทำไมเอาความคิดไม่ดีไปใช้ชาติต่อไปก็ไปโง่แล้วกันแล้วกันเองนี่ทำไมเองเป็นคนที่ข้าให้เองมาเกิดแล้ว เองยังคิดไม่ดีอีกคิดไม่ดีต่อพระต่อเจ้าอีกพระเจ้าให้ความรู้ให้ธรรมะแก่ญาติโยมเองก็เอาความคิดไม่ดีไปดุไปด่าไปว่าไปกล่าวเขาเนี่ย ทีนี้ยมพบาลก็ลงโทษนะอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอ จะฉลาดชาตินี้ชาติเดียวจะด่าคนชาตินี้ชาติเดียวเชียวเหรอ เออชาติหน้านี้จะไม่มีมีปากก็พูดไม่ได้เหรอสมมติว่าชาติหน้าเกิดเป็นหมามีปากพูดด่าใครไม่ได้เพราะอดีตเคยไปด่าพระสงฆ์องค์เจ้าไว้เคยไปคิดไม่ดีไว้กับพระสงฆ์องค์เจ้าไว้ทีนี้กรรมตัวนี้มันเลยหันมาทำงานทำร้ายตัวเรานะ <laughs> นี่แค่ยกตัวอย่างให้ดูเรื่องกรรมเฉยๆนะคุณโยม ยกตัวอย่างให้ดูว่าเหตุและผลนี่มันคล้องจองกันนะคนที่ปัญญาอ่อนคนที่ไม่มีความรู้สึกเวลาได้เปิดเป็นคนเพราะอะไรบุพกรรมเก่าอาจจะเป็นเช่นนี้หาให้ร้ายแต่คนอื่นหาด่าแต่คนอื่น นำแต่เรื่องไม่ดีให้กับคนอื่นแล้วทีนี้เอาความดีให้กับตัวเองใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นอย่างนี้นะมันเขียนลงไปในกระดาษตลอดมันก็บันทึกกรรมตัวนั้นไว้แล้วกรรมตัวนั้นเขียนเรื่องไม่ดีมากๆเขียนเรื่องไม่ดีมากๆลงไปในกระดาษ ทีนี้มันก็จะนำความชีพหายมาให้กับเรา <laughs> เห็นไหมล่ะมันนำความชีพหายมาให้กับเราแล้วจะทำยังไงนะฮะ มันก็แย่นะสิดังนั้นนะคำแรกที่จะเป็นพุทธมามกะหรือเป็นสาวกก็ตามพูดดีคิดดีสัมมาวาจาดี พูดดีคิดไม่ดีสัมมาวาจาขัดข้อง การพูดดีการคิดดีเป็นคนดีเขาและประเสริฐเรียกว่าอริยธรรมชั้นต้นนะ <laughs> ดังนั้นจึงขอบอกคุณญาติคุณโยมว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดกับเราเราอย่าลงรายละเอียดว่าเป็นเราเลย มันเป็นแค่ชาตินี้ล่ะเราคิดว่าเป็นแต่ชาติต่อไปมันไม่ได้เป็นหรอกร่างกายที่นั่งพูดอยู่นี้มันเปลี่ยนหนังไปเป็นอย่างอื่นถ้าไม่รีบเข้าใจมันตั้งแต่ชาตินี้โอกาสจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเปลี่ยนชาตินี้อย่าคิดไปเปลี่ยนชาติหน้าเลย จะมาเอาแต่เรื่องเก่าๆมันไม่ได้หรอกนะเรื่องเก่าๆทิ้งไปนะ อืม ดังนั้นจึงขอบอกว่า เขียนเรื่องดีๆไว้บนกระดาษคือหัวใจ เขียนเรื่องร้ายๆลงในกระดาษมันจะติดไปเป็นสัญญาเอาไปเป็นบาปเป็นบุญ ดังนั้นให้เขียนแต่เรื่องดีๆลงไปในกระดาษ อย่าไปต่อสู้กับสิ่งที่เขากำลังกระทำกันวันนี้อยู่ มัน เป็นไปด้วยเหตุด้วยปัจจัยที่เขากระทำกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ สมมติว่าคนเรานะทำผิดไว้ตั้งแต่อดีต ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ เราพาพ่อพาแม่ไปรักษา ครั้นทีนี้รักษาแล้วพ่อแม่ไม่ยอมหายพ่อแม่ยังป่วยอยู่ มันก็ทำให้เราทุกข์ได้ทำให้เราลำบากได้ เพราะว่าเราอาจจะคิดผิด คิดว่าตัวเองทำเรื่องไม่ดีคิดว่าตัวเองทำให้พ่อแม่ตัวตัวเราเสียชีวิตอันนี้มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าการกระทำใดๆทั้งปวงด้วยจากจิตใจที่อยากให้เพื่อนหาย อยากให้เพื่อนไม่ต้องมาป่วยมาไข้ เพราะหมอแนะนำอะไรก็เชื่อหมอให้ไปทำอย่างไงก็ทำอย่างนั้นพอทำไปแล้ว มันไม่หายมันตายก็เรื่องเรื่องของร่างกาย ไม่มีใครไม่ตายเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครผิดแล้วนำมาคิดมาปรุง มันก็เกิดเรื่องที่ไม่ดีกับจิตกับใจเรามันซึมเศร้าเข้าไปเลยนะ เมื่อเขียนเรื่องไม่ดีมีแต่ตัดพ้อต่อว่าว่าตัวเองผิดอยู่ตลอดอย่างนี้มันก็ไปไม่รอด อย่างเช่นว่าผัวนอกใจเรานี่นะไม่มีใครนอกใจเราหรอกไม่มีนะแต่ก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเราไปนอกใจเขาก่อนก็ได้ ไม่มีเหตุบังเอิญและไม่มีเรื่องที่ไม่มีเหตุและจะมาเกิดในโลกใบนี้ทำหรือกรรมยุติธรรมเสมอสำหรับคนทำ คุณด่าใครคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาคุณดีกับใครคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาไม่เห็นชาตินี้ก็เห็นชาติต่อไป ถ้าคุณให้อภัยใครคนนั้นเขาก็จะให้อภัยเราอยู่ตลอดเวล่ำเวลาถ้าเราไม่ให้อภัยใคร เราก็จะไม่ได้รับสิ่งที่คำว่าอภัยให้เราแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นนะ หลวงพ่อจึงขอบอกว่าการให้อภัยเป็นธรรมอันสูงสุด เมื่อเขาทำลายเราแล้วเราก็ผ่านไป คนที่ทำเขาไม่ทุกข์แต่คนทุกข์เป็นเรามันเอาเปรียบเราดังนั้นเมื่อมันทำให้เราทุกข์ กูก็ไม่ทุกข์ตามมึงก็แค่นั้นมันก็จบทำไมจะไปทุกข์ตามมัน เมื่อมันไปมีใหม่มันมีความสุขกับเมียใหม่ของมันเซ้ยตุ๋ยส่วนเรามานั่งเศร้าใจเหรอเออมีใหม่ปุ๊บกูก็สามารถมีความสามารถที่จะไปหยิบฉวยของใหม่มาใช้เหมือนกับมึงได้เหมือนกันเหรอวะ ก็พูดแค่นั้นมันก็จบจิตใจดวงนี้มันก็ไม่ทุกข์แล้วอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วโอ้ยตอมใจ เราเป็นคนดีเหลือเกินทำไมเขาทำร้ายจิตใจเรา มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคุณรู้อดีตผลหลังคุณแล้วคุณจะหนาวเพราะคำนี้เขาเป็นคนพูดมาก่อนแล้วเขาคนนั้นที่ทำร้ายคุณน่ะเขาพูดมาก่อนแล้ว ว่าทำไมเขาทำร้ายเราเหลือเกินเราก็เป็นคนดีไม่น่าหักหลังเราเลยนะคำนี้ล่ะ คำนั้นล่ะ ที่ผู้ชายคนนั้นเขาพูดมาก่อนแล้ว นะทีนี้มาชาตินี้คุณก็พูดคำเดียวกับเขา ว่าทำไมเขาทำร้ายเราเราก็เป็นคนดีนี่แหละให้เข้าใจด้วย ทีนี้เราก็อโหสิกรรมมึงมีใหม่ได้กูมีหรือจะมีไม่ได้หูตาครบหมดอะไรของกูครบหมดผู้หญิงคนนั้นมีปากมีหู มีอะไรทั้งในตัวนมเนี่ยอะไรมีครบหมดเราก็มีครบหมดแล้วจะไปให้ผู้หญิงคนนั้นมันมันสบายกว่าเราได้ไงเราก็จัดการใหม่ <laughs> ตามเหตุตามปัจจัยเลยนะมึงใหม่กูก็ใหม่จะไปนั่งเสียใจสิเราไม่ใช่คนโง่ ผู้หญิงทั้งหลายฟังคลิปนี้ล่ะนำไปประพฤติปฏิบัติเถิด อืมไม่ได้สอนให้เกิดหรอกสอนให้ทันคนหลวงพ่อนี่สอนให้ทันกรรม กรรมคือการกระทำ ย้อนจิตให้มันรู้ว่าชาติก่อนกูทำมึงมาเออโอเคจบกัน <laughs> จบกันโอเคเสมอกันจับมือด้วย shake hand มึงมีใหม่กูก็ไปมีใหม่เหมือนกันเออเออกูไม่สนล่ะเอออย่างนี้นะมันทันกันอย่าไปคิดว่าเราดีเขาทำไมหักหลังเราไม่เอา โอ้ยหลวงพ่อไม่ให้คิดอย่างนั้นมันผิด เออไม่ใช่กรรมเขายุติธรรมเสมอถ้าคุณไม่ทำกับเขาไว้ไม่มีใครมาทำกับคุณหรอกไม่มีเหตุบังเอิญในโลกใบนี้ไม่มีแน่นอนพุทธองค์สอนเรื่องกรรม นะอย่างนั้นอย่าไปทำกรรมไว้คิดไม่ดีกับใครต่อไปเขาก็มาคิดไม่ดีกับเราคิดด่าพระ ต่อไป เราก็จะถือเขาด่าถ้าพระมีศีลหน่อย จากด่าครั้งเดียวเราอาจจะถือเขาด่าสักประมาณหมื่นชาติอย่างนั้นนะ ตอมใจอย่างนั้นล่ะแต่พระไม่ได้ทุกข์นะองค์นี้นะเพราะพระองค์นี้เป็นกระดาษแล้วเขียนมาถือเรื่องราวดีไม่ดีเหี้ยสัตว์วัวควายเป็ดไก่ช้างม้าเขียนมาได้เลยเขียนมาได้เลยกับพระองค์นี้เขียนมาเลยเลย ไม่รับสักอย่างจะมีปัญหาอะไรไหม <laughs> ไม่รับสักอย่างจะมีปัญหาอะไรไหมไม่ได้หน้าด้านไม่ได้ใจด้านแต่รู้ว่ากลไกของธรรมชาตินี้ มันไม่มีใครบังคับให้คนมาคิดดีคิดไม่ดีกับเรามีแต่ตัวเราล่ะ จะไม่ไปรับสิ่งที่เขาให้เรามาก็แค่นั้น <laughs> เพราะเริ่มแรกก็คือ เขาเริ่มด่าตัวเขาแล้ว คำว่าไอ้เฮียสมมติขอโทษนะคำไม่หยาบคำว่าไอ้วัวไอ้ควายไอ้เป็ดไอ้ไก่นี่เขาด่าตัวเขาก่อนแล้ว มันถึงมาถึงคนเราถ้าเราไปรับ จบเลยโอ้ใช้ไม่ได้แล้วเรานี่แย่มากไปรับสิ่งที่เขาเขียนมาให้ได้ไง อารมณ์ของเขากำลังเขียนเราจะไปรองรับภาชนะเขายังไง โอ้ยมันต้องทันสิทันอารมณ์ตัวนี้น่ะ เออ ด่าเลยถ้าอยากได้บุญหลวงพ่อนี่เชิญให้ด่าเลย <laughs> ได้บุญแน่นอนแต่บุญมันจะออกทางลบหรือทางบวกไม่รู้ หรือมันจะไปไวไปช้านะเออลองดูได้เลย เออคิดอยู่ดีๆไม่พอใจก็ไปหาด่าคนสมมติไปเห็นคนอยู่ข้างทางเดินไปไอ้เฮียเอ้ยสมมติขอโทษนะ อะไรจะเกิดขึ้นตอนนั้นถ้าคุณด่าอย่างนั้นเอาสมมติเราเดินไปในถนนโอ้ โอ้คุณนี่รูปหล่อจังนะโอ้โหรูปหล่อจังโอ้โหผม อยากหล่อเหมือนคุณจังเลยถ้าพูดอย่างนี้นะโอ้โหถ้าหลวงพ่อมีเงินนะ ล้วงเลย น้องมีตังกินกินข้าวไหมหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้นะถ้าคนมายอหลวงพ่อว่าโอ้หล่อเหลือเกินแหมไม่มีใครหล่อเท่าพี่แล้วไม่ได้พูดเอานะโอ้โห แหม พี่นี่น่าจะเป็นคนทั้งรูปหล่อทั้งใจดีนะพี่โอ้ผม ดีใจนะพูดอย่างนี้สิผมไม่เห็นใครแบบรูปหล่อแบบพี่เลยนะโอ้สุดยอดสุดยอดถ้าพูดอย่างนี้นะ <laughs> มีเท่าไหร่ให้จนหมดเลยนะคำนี้ถ้าผู้หญิงนะยอไปเลยสวยๆนี่คุณจะได้ทั้งเนื้อและทั้งตัวกันเลย <laughs> ถ้าไปยอใครสวยนี่ไม่นานหรอกไม่ถึงเดือนหรอกคุณจะได้ครองใจเขานี่นี่นี่คือโลกสมมตินะ เนี่ยแหละ ดังนั้นเป็นไงระหว่างวาจาดีกับวาจาไม่ดีให้เลือก ให้เลือกเอาระหว่างนี้ ดังนั้นจึงขอ เตือนไว้ว่าอะไรก็ตามแต่นะที่เขาให้เรามาที่เขาด่าเรามาอย่างเช่นทุกวันนี้เรื่องมันเกิดอยู่แล้วหลวงพ่อก็เห็นแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะหลวงพ่อเห็นมันเออเขากำลังเขียนลงไปในกระดาษเรื่องไม่ดีเขาก็ลาบกันไปแล้วอารมณ์นั้นเกิดขณะที่เขาประโคมเรื่องไม่ดี ด่าเรื่องไม่ดีตอนนั้นเขาตายอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา จะได้ไปไหมน้อสวรรค์นี่จะได้ไปไหมน้ออย่างนี้นะ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่ามันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> รายการคุณปัญญาถ้าทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าถ้าอารมณ์ไม่ดีจะไปนรกได้ไหมนี่ไม่มีปัญหาเต็มเวลายมบาลบอกว่า จะไปนรกได้ไหมไปได้หรือเปล่าเมื่ออารมณ์เรามันกำลังประโคมสิ่งไม่ดีด่าคนโน้นคนนี้ด่าพระด่าเจ้าเอาถูกเอาผิดให้กันอยู่อย่างนี้นะไปได้แน่นอนหลวงพ่อบอกว่าไปได้แน่นอนตายตอนนั้นยมพบาลมารับเลยเออมาได้มานี่ได้เลยปากไม่ดีอย่างนี้ความคิดไม่ดียมพบาลยิ้มรับเลย <laughs> โอ้ยเออนี่หลวงพ่อยกตัวอย่างให้เห็นนะเนี่ยหลวงพ่อมีทุกอย่างเออถ้าอยากได้บุญก็ด่าเยอะๆพระพุทธเจ้าสอนไหม ถ้าอยากได้บุญก็คำหยาบเยอะๆพระพุทธเจ้าสอนไหมเออเออถ้าอยากได้บุญก็พยายามเอาสิ่งไม่ดีให้เขาเยอะๆเพิ่นสอนไหม ให้เบียดเบียนคนเยอะๆให้ให้ร้ายคนเยอะๆ ให้คิดไม่ดีกับคนเยอะๆให้เอาถูกเอาผิดกับคนเยอะๆเออให้ไปหาดูด่ากันตั้งวงดูด่ากันศาสนาเราศาสนาพุทธให้ด่าเป็นต้นเหตุเลยเหรอ มีไหมคำสอนอย่างนี้มีไหมในสัมมาวาจาเนี่ยมันมีไหม มันเขียนไว้นะด่าคนไม่ผิดด่าคนด่าแล้วไปเลยมันเรื่องของธรรมชาติมีไหม <laughs> โอ้ยหลวงพ่อเลยจะกลัว นี่แหละเพิ่นสอนให้ไปศึกษาดีๆ อย่าไหลไปตามความรู้สึกของมนุษย์โลกที่ยังมีกิเลสอยู่ในหัวใจของมนุษย์โลกคนนั้นยังเป็นสัตว์อยู่ยังไม่โผล่ขึ้นมาคำว่ามนุษย์จะเทโวเลย พวกทำแบบนี้เขาเรียกว่าจิตใจยังต่ำอยู่ยังเป็นสัตว์ที่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่อยู่ พวกนี้มีโอกาสเป็นบัวใต้ตมได้เลยมัทธาปรมะพวกนี้อยู่ใต้ตมที่สุดลึกที่สุดพวกนี้จะไม่โผล่เมื่อมีโอกาสเป็นคนเขาก็ไม่สามารถที่จะทำตัวเองให้สูงขึ้นแต่เมื่อเขามีสติเมื่อได้มารับฟังธรรมแล้วอันเป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในด้านธรรมะทางพุทธศาสนาในการเดินสัมมาวาจานี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเน้นนักเน้นหนาห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดส่อเสียดห้ามพูดเพ้อเจ้อห้ามพูดนินทาทำไมไม่นำไปประพฤติปฏิบัติกันทุกวันนี้เป็นไง <laughs> พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดนินทา โอ้ไม่อยากพูด เดี๋ยวทัวร์ลงหลวงพ่อไม่ต้องการรถทัวร์ หลวงพ่อต้องการแค่ข้าวสองสามปั้นใส่บาตรหลวงพ่อก็พอแล้ว แต่รถทัวร์มาหลวงพ่อก็ไม่สะทกสะท้านหรอกเพราะอะไรเพราะหลวงพ่อเปรียบเสมือนกระดาษคุณเขียนมาเลยทุกเรื่องแต่หลวงพ่อไม่รับแล้วหลวงพ่อจะติดคุกไหมนี่ไม่รับเรื่องของทุกคนที่ด่าหลวงพ่อมันนี่ถ้าเกิดคนแจ้งความว่าหลวงพ่อไม่ไปรับอารมณ์เขาเลยนี่ไปแจ้งตำรวจสถานีสถานีโน้นนี่นี่หลวงพ่อคงจะไม่ไหวติดคุกเพราะคนด่าแล้วหลวงพ่อไม่รับวาจาที่เขาด่าหลวงพ่อมาเลย เออใครอยากได้บุญก็ด่าหลวงพ่อเยอะๆจะได้บุญมาก <laughs> เออเออใครไม่อยากได้บุญก็สาธุเออไม่ได้หรอกบุญนะถ้าสาธุถ้าด่าได้ได้เยอะบุญแต่มันไปอยู่อบายภูมิบุญตัวนั้นนะไฟนรกเผาปาก <laughs> เผาความคิด <laughs> เออไม่ได้ขู่หรอกนี่มันเรื่องของกรรมที่พูดนี่ชี้แชะชี้แนะกรรมชี้แนะอารมณ์ว่าอารมณ์ไหนเป็นสัตว์อารมณ์ไหนเป็นคนเรามองดูได้เราเห็นเราได้เมื่อบัณฑิตดูแล้วคุณยังจะไปเล่นกับอารมณ์นั้นอยู่หรือ ไม่ต้องเลย นี่เตือนไว้ นะอืม <laughs> อ่าอย่างนั้นแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะให้มันลงสู่ใจนะเรื่องเอาได้แล้ว ว่าจะเป็นคนว่าจะเป็นสัตว์นะเรื่องทุกเรื่องเรื่องบางเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้วอย่าไปเล่นกับเขาเลยเขาจะเดือดร้อนเขาจะด่าเขาจะประโคมในโซเชียลอะไรก็ตามแต่นะ เราไม่ต้องมาสนใจหรอกให้มันด่ากันให้มันว่ากัน เราเป็นบัณฑิตเราเป็นนักปราชญ์ปล่อยให้มันด่ามันว่ากันไปเถอะหมาบ้านเหนือหมาบ้านใต้เจอกันมันก็ด่ามันก็กัดกันอยู่แล้วล่ะเพราะนั่นคือสัตว์เราไม่เป็นอย่างนั้นดิเราเป็นคนนี่จะไปเป็นหมาบ้านเหนือบ้านใต้ได้ยังไง ก็ปล่อยมันไปสาธุกรรมของคนเนาะถ้าไปคอมเมนต์สมมติว่าเป็น เอฟ ซี หลวงพ่อสาธุกรรมของคนเนาะ กรรมคือการกระทำเนาะแค่นี้แหละแค่นี้แค่นี้เอาแค่นี้แหละถ้าจะด่าคนกรรมคือการกระทำไม่มีใครหนีพ้นหรอกเนาะสาธุก็จบไปเลยให้คอมเมนต์แค่นี้ ถ้าจะไปลงความคิดเห็นน่ะอย่าไปด่าว่าเอ้ย ไอ้นี้มันสมควรไม่อยู่ในเพศนี้มันพูดไม่ดีไอ้เอาความพูดตัดสินคนไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ได้เด็ดขาดต้องเอาเรื่องของกรรมและกิริยามารยาทมาตัดสินศาสนาพุทธสอนให้ละให้วาง ให้เกียรติกันไม่เบียดเบียนไม่นินทา ไม่ให้ร้ายใครจำได้ไหม คำพูดนี้มันมีในพระคัมภีร์ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดนินทา จำได้ไหมเธอจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า แล้วเธอจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าไม่พูดส่อเสียดไม่พูดนินทาไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ให้ร้ายใครนี่ ถ้าทำไม่ได้กรรมจะเป็นผู้กำหนดคุณในชาติต่อไป อาจจะไม่ไม่อาจจะไม่มีปากมาพูดหรือไม่มีภาษาสื่อให้มนุษย์ได้เข้าใจอีกนะ เอฟ ซี หลวงพ่อจงตื่นรู้เถอะ เอฟ ซี หลวงพ่อสมมติตื่นรู้เถอะ พันกว่าคนที่ติดตามหลวงพ่อให้ทำตามหลวงพ่อหลวงพ่อไม่พาไปหรอกนรกหลวงพ่อพาไปสวรรค์อย่างเดียวพาไปนิพพานอย่างเดียวนะดังนั้นจึงขอให้คุณญาติคุณโยมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วไม่ต้องวุ่นกับอะไรอีกท้ายที่สุดขอให้คุณญาติคุณโยม เอฟ ซี ของหลวงพ่อโชคดีด้วยกันทุกท่านทุกคนนะอย่ากลับมาเกิดอีกสาธุ